สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมชัยนะก็วันนี้ผมจะมาพูดแบบว่าตรงๆนะไม่ได้เอาหล่ออะไรเกี่ยวกับเรื่อง setting คนดังนะผมก็จะแจกในดิสให้ฟรีด้วยนะอันนี้บอกก่อนเลย แต่ว่าผมจะมาพูดตรงๆนะว่าไอ้พวก setting พวกเนี้ยอาพูดตรงๆนะมันมันไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้ว อันนี้อันนี้พูดแบบจริงๆ CMD มันช่วยเยอะกว่าอยู่แล้ว อันนี้ผมพูดตรงๆสำหรับใครที่กำลังมองหา CMD ราคาถูกนะครับในงบหนึ่งใบแดงนะครับเอาไว้เล่นชิวๆนะครับเล่น roleplay เล่นโฟคิงเล่นอะไรเห็นผลแน่นอนนะครับก็ฝากเว็บด้วยนะเว็บชัยนะครับแบบ อ่าเนี่ยดูดูตั้งค่าก็เป็นแค่ตั้งค่าในเกมอะครับตั้งค่าเมาส์อะแบบพวกยุคแบบคีเตเชียนะครับที่เขาโพสต์ขายในเฟซอะเออยุคนั้นอะกูอาจจะเชื่อก็ได้ว่ามันช่วย แต่ตอนนี้คือแบบ กูโตแล้วกูไม่เชื่อ อันนี้พูดจริง และผมพูดเลยนะ ต้นร้านเอามาขาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ผมว่าอันนี้มันแย่แล้วนะ แต่ว่าคนที่ไปเอาของหลุดของฟรีนะครับ เอามาขายนะครับ คือมึงนิสัยเหี้ยมากเลยครับ ผมพูดเลย คือเหมือนมึงทำทำนาบนหลังคนนะครับ อันนี้พูดจริง คนอย่างนี้มันมันไม่เจริญด้วยอันนี้ผมพูดจริง มันมันแบบมันไม่ใช่อะไอ้ฮะอะไรบ้าเพราะต้นร้านขายสี่เก้าเก้ามึงเอามาขายร้อยหนึ่งมึงมึงรั่วหรือเปล่า มันก็รู้อยู่มันไม่ช่วยอะไรอะรู้เวทกันอยู่จะไปหลอกคนอื่นเพื่ออะไรอะถูกปะล่ะ จริงๆผม อันนี้ผมไม่ได้พูดเอาหล่อเอาโก้อะไรนะ แต่ว่าผมก็พูดตรงๆนะว่าแบบทำทำไมอะทำไมต้องแบบอะไรขนาดนั้นนะผิวตังอะไรกันขนาดนั้น เออไอ้พวกนี้ก็รู้กันอยู่ว่ามันแบบมันไม่ช่วยอะไรอะแล้วคนที่เขาซื้อไปเขาจะรู้สึกยังไงครับผมผมถามจริง เออสำหรับพวกคนขายอาจจะคิดว่าแบบเออมันแค่ร้อยสองร้อยหรือเปล่าแต่บางคนอะเด็กอะเด็กน้อยอะมันมันเก็บตังค์อะจากโรงเรียนอะมันเอามาซื้ออะมันเอาไม่สงสารมันเลยเนี่ยเนี่ยมันมันหลายล้านด้วยผมเห็นจริงๆอันนี้ผมก็ อืมผมก็แจกให้เลยละกันไอ้พวกเนี้ยอะใครจะเอาแจกแล้วก็เอาไปแจกต่อให้เพื่อนให้ลูกให้หลานด้วยเด้ออย่าอย่าไปหาซื้อเอานะอันนี้พูดจริง จะซื้อทำไมถ้าซื้อมึงซื้อ CMD ดีกว่า อันนี้ก็พูดตรงๆ เนี่ยครับมันก็เข้ามาเอาในดิสผมเนี่ยจากของลุงเล็กเนี่ยไอ้ลุงเล็กเลยของรุ่นเล็กนะครับ ก็เข้ามาเอาในเนี้ยก็แค่นั้นเดี๋ยวผมแจกไว้ให้จานครับ แค่นั้นแหละ